มึงหึงกูก็บอกมาเหอะ
กูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูบอกไงว่ากูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูบอกไงกูไม่ได้หึง
ใช่ มึงไม่หึง แต่โมโหหึง
เชี่ยอารมณ์เสียว่ะ หาอะไรหวานๆกินดีกว่า
อ้วนค่ะเขาอยากกินอันนี้
เชี่ยเจออีกแล้ว
ไหนอยากกินอะไรนะเจ้าหนู
อยากกินอันนี้ เอาหวานหวานใหญ่ๆเลย
ใหญ่เท่าไหน
ใหญ่เท่านี่
งั้นก็ต้องทำท่าน่ารักให้ดูก่อน หนูน่ารักไหม
น่ารักเปล่า
น่ารักที่สุดเลยค่ะ เอาไหนนะ
อันนี้อันนี้ เย้ อ้วงของเขาน่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะ
ลิ้นแม่งเหลวเป็นน้ำกันหมดเลยไงวะ
อยากกินอันนี้ด้วย
งั้นก็ต้องทำท่าน่ารักให้ดูก่อน
อืม เอา อันนี้ด้วย อันนี้ เอาอันนี้ อันนี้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 เอาของนี้ เฮ้ย sorry sorry sorry
มึงจะยืนขวางทางกูทำไมกูจะล้างมือ ลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ มาอับปุงอับปุง คงนั้นคงนี้จะเอาวันนั้นจะเอาวันนี้น่ารำคาญ
มึงหึงกูก็บอกมาเหอะ
กูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูบอกไงว่ากูไม่ได้หึง
มึงหึง
กูบอกไงกูไม่ได้หึง
ใช่ มึงไม่หึง แต่โมโหหึง
ไอ้เต้า อับปุงอับปุง เขาจะเอางงเขาจะเอางี้ แม่ง พูดกันได้วะ ใครไปหึงหึงบ้านมึงดิมอง
ไม่รู้เหมือนกัน มีลางสอนว่า
<laughs> ไอ้หมอก บอกคืนมึงแน่